เฮ้ยมา
มามาหาหาปลาเลย
เน่
เขามือมันจะเก็บเอา
โอ้ย
นี่เอ้ยสวิงค่ะ
ผลึกอืม
เออไม่เอ้ยสวิงค่ะ
ซิวแลกกู
เออไม่แต่ปลาซิวเด้อเนี่ยมันมีกุ้งเด้อ
ใช่ครับพี่น้องวันนี้ผมจะพาไปเบิ่งเขา ดูดสระปลาครับ โอ้ ดูดมื้อนี้มื้อที่สองนะครับถึงน้ำถึงเบิร์ดเนาะ ผมพาลงไปเบิ่งเนาะ โอ้ย แดง โอ้ลื่นลื่น โอ้ คุณ เบ้ให้อีลุงเอาไปแล้ว
งัวเด้เสือเพิ่นอยู่หัน
ฮะ
เพิ่นผูกไว้บ่งัว
จักแล้ว อืมใช่ใช่ ได้หลายแหง
ใช่ไปไหน ใช่ไปไหน
ได้ใส่ในของอีเบะ ตะกา
ตัวแล้วรับป่วยจะหึงวันนั้นยัง
อืม
เอาไปบัดนี้
จะมาสาเอาอยู่ที่ จะมาสาเอาอยู่ที่จะพ่นกัน สวิงน้อยจะกระเจ๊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 ะเอาดิสวิงง่ายมันบ่ทัน
โอ้
โอ้ นี่ คือดีโต
อืม
ลงเต็กมันก็ลงเต็ก
นี่เห็นบ่
โอ้ของปลาใหม่ขึ้นใหญ่เลย ไหนดูสิ
เอานี่ นี่ว่าโหเคิงนี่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 
นี่คือวิธีการจับกุ้งค่ะ
โอ้ เอากุ้งบอกปลาใหม่
สารป่าสารเขากินเงือผม
เออกุ้ง
อืม
เบอร์นะคะเบอร์ไหมคะ
โอ้
จับกุ้งมาได้สิบตัวหรือ
สารคุยเดียวแล้ววะ
เนี่ยแล้วเขาก็มาเลือกเอา
เปล่าเนี่ย
เออหมูย่างหมูก็เลือกกินแหละ
นี่มาตักมวนคู่นี่
ไหนดูสิปลาใหม่ตอนแรกหนูนึกว่าปลาซิวนะตอนแรก
ไม่ได้ กุ้งจากกุ้งกุ้งฝอยจากกุ้งฝอยกุ้งโคโยตี้นะคะ
<laughs> กุ้งเต้น
กุ้งเป็น จับไม่ไหว
เพื่อตีปลากระโปงค่ะ
บอกให้ไปช่วยยายนีไปช่วยยายนีมาจับกุ้งยังวะ
ตายแล้ว ตายไว้อย่างนี้ป่า
ลาซิมาอยู่บ่ยันนี่
เรา
ป่ายังสะอันนี้
ไม่มาจับปลาโค
ไปใส่แล้ว อันนี้ปลาอะไร
เนี่ย
ปลาอย่าง
ปลาอีเดือ
ใช่นี่เอาอยู่
ปลาอีเดือค่ะ
เบิ่งบ่เป็นน้อย
ว่าไปเถอะ
ลุงเลย
อืม
มามาละ
โอ้ผลึกกุ้งขนาดเนาะพุ่นน่ะ
อืม
เอาซ้อนเอา
สอดเอาหมดละ
ป่า
กล้อง
โอ้มีแบบนี้กับป่า ป่านั่นเองป่า
เจอกี่โมงกันเนี่ย
ตอนนี้หรอ
ตอนนี้
บ่ายสอง
โอเค หาภูมิมาลงที่ตุ่ม
ปลายังนุ่งเปิ้ลนะคะ
ไหน ปลานา
เอ๊ะ ปลาตา
อืม
จะยึดไปก่อน
อะไรไปเอซอนนะแม่
ซ่อนเอา ซ่อนค่ะพี่ซ่อน
อืม
อืมอืมนั่นเห็นไหม เราก็ไม่ไล่นี่นี่
กุ้งโคโยตี้นะคะ
นี่นี่นี่
ปลานวลจันทร์
ปลานุ่นใจ
ปลานวลจันทร์ เอาน้ำไหลลงมาดอกกูย่างดอก
โอ้ยจะมาหมานเถอะ
เอาเอามันจะ
อีแต่แอดยังบ่ได้เลิกงานเนาะประสานเพิ่นก็สิมาถ่าย
เนาะ มาถ่ายจับปลาค้อใหญ่
อืม
จับกุ้ง นี่ค่ะกุ้ง
กุ้งโคโยตี้
โอ้ย ดูคนจับกุ้งจับเป็นมากเลยนี่นี่จับกุ้ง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  ไม่ได้จับกุ้งอาจจะเล่นกันนะอาเสียสองคนนะ
มาถ่ายนะออยนะไม่ได้มาซอยแก
เนาะ สองคนนี่จะโดนแล้วมัน แต่ไม่กุ้ง
อืมอีเบกก็ตึกอยู่ทางผล
ได้ทั้งสองตัว
อืม สอดอะไรลุงลุงสลอย
เอาได้ไหมนะ
อ่าแม่ลุงตายคุบหน่อย
กุ้ง
ภูเขา
หมูยี่มงใส่กุ้ง
คือได้หลายแท้
ยังไม่ใช่มืออาชีพเลยนะ
อืม เรามือสมัครเล่น
มือสมัครเล่นจับกุ้งก็ไม่ถูก
แย่แบบเปียกน้ำลงสิได้บ่ตายดอก
จับกุ้งจะจับกุ้ง
อุ้ยอยู่พุ่นก็สิเป็นตาหลายได้ผม สุดทางสอดน้องไปเองนี่เนาะ
คนจับกุ้ง
เราไม่ได้เอาสวิงมาเนาะ
ก็จับจะในตลาดจ้ะ
เอาลงเบิร์ดนี่ส่วนเอาบ่ได้ปะ
จับจะในตลาด
ปลาขาวเจ้าก็บ่ได้เก็บเอาเก็บเอาดีกว่ามันจะดีหมกฮะ
เขาก็เก็บได้
เออเขาตุกเก็บถูกเออบ่เก็บฮะ
อ๋อแรงมาก
มาโยกแล้ว
เบิร์ดสิซอยใส่ด้วยกันได้ไหม
หลักเอา หลักเอาเราไปหลักเอา
เออ ถ้าเขาจะไปหาแหบของหมูของเรา
เนาะ
เก็บเลยปลาขาวมันยังเก็บใส่ถุงเลย
มันจะปนกันกะ
ไม่รู้
เอาเขาไปแยกเอายื้อเงินมาได้ปะ
เดี๋ยวของยีน้อง หลักของยีน้อง
ก็เมื่อเขาพอดีแยกแล้ว
ปลาอะไร ไปไหนแล้ว
หลายหลายข้างหลังนี่ไหม มันอยู่ข้างหลัง
เต็มอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ อุ้ยอุ้ยตัวอะไร
ปลาอะไรนี่ปลาคอน้อยโอ้จับเป็นอยู่ปลาคอน้อย อันนี้ปลาคอน้อยนะคะจำนี่แหละ
ปลาของลูกนะ
เขามาปลาแล้วนะ
แม่บอกลูกปลาตะเพียน เออติดแต่งทางลงมา
ไม่อยากรู้สลอย ปลารถสบอ
กุ้งตัวใหญ่มันนอนทางนี้
อืมเอาไปให้ยานีหัน อะไรไหม น่าน <laughs>
ฉันจับปลาใหญ่ไม่เป็นนะปลาน้อย
ป้าใหม่ยุหันกุ้งก็เป็นตลาดได้ผุน ใช้คอม
ใจ มึงนี่คือเอา คุณคุณเขามาจับปลาจะมาเล่นอย่างจะเหี่ยว
เออ <laughs>
ยังไงจะใส่เดี๋ยว พอแล้วแค่นี้สองเท่า งาน
ไปเดินดูซิเผื่อมันมีป้าใหม่ โอ้ อุ้ยป่ากับบ่ได้อึดได้อยู่นี่หันคุณ
ลงมาที่ลงมาพวกนั้นนี่นี่มาเอาดอนนี่นี่ ลงมานี่มาดอนนี่กุ้งนี่มามา
เร็ว
เอาบ่มีแล้วลงมาแล้ว ไอ้ มันก็ไม่ตลาดนัดถึงหาถึงเท้า
<laughs> เออน้อยอีเบ
ฉันไปถอนเกลือไปทางไหนไม่รู้ฉัน
ร้านถึงเท้านี่ถึงคือจากนั้นไปชูว่าก่อน
ปลาอันนี้ไปให้ใครเนี่ย
จากลงห้าทุ่มห้าจ้ะ
ว่าจับปลาน้อย
ปลาน้อย <laughs> ว่าแต่ว่าปลาน้อยไปลื่น
แต่คนที่เสียงดังกูมูนะ
อืม
ตา
อย่าเดินมาตรงนี้นะ มันลื่นนะตรงเนี้ย
มันตกหลุม เธอสองคนที่เมาได้นี่
เมาอะไรกะ
เมาปลาน้อย
<laughs>
อ่าบึงไหนกุ้งมาแล้วโอ้ยมันเออ
อุ้ยปุ่นนะ โอ้นี่ปลาใหม่อู้ได้เฉยเลยปลาหรือกุ้งเนี่ย
ไม่รู้
ปลา
อีนุชบ่ได้มาเด้อสิถามหาถุงเท้าได้อีนุชค่ะ
มันลึกว่าป่าขนาด
มาเอาละลูกหลานมัน
บึงไหน บึงไหนมันมานี่มันดัก
เรา
อืม
เอานี่นะ
เขาอยากใส่กันมีน้ำจิ้มนึงนี่เอา
บึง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 
โอ้โห <laughs> ที่เดิมเลยเนี่ย อีเบ้บางตัวมันก็ตายนะ
มันตายนะ นี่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 มองโดนนี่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 มึงไงโอ้ยนี่
อืม ถ้าลึกก็ดอ
เอาอยู่บ่สิ่งเดียว มันบ่ได้มีทางเฮ็ด
ซิลแลกกู
เออไม่แต่ปลาซิวเด้อนี่บ่ได้มีกุ้งเด้อ ยา กุ้งละข้องน้อยๆผู้บ่เคิงจะเทื่อเขาจะหึง แล้วก็ได้ข้องคนแล้ว
<laughs> แลกกับปลาใหม่นี่
เลขกันเด้อ
เออ
นับแบ่งกันเอาเด้อบัดนี้ ที่นับตัวแบ่งกันแล้วบัดนี้ เอานะ
คนนี้มันก็จะสวย
มันจะซื้อห่วยเลย
ล้มเด้อ ป้าใหม่จับยังไง หนูนะจับได้แต่ปลา
ต้องไง ต้องให้มันอยู่น้ำใสๆนี่ นี่นี่นี่กุ้งทั้งนั้นนี่ โอ้ยจับกูบ่ได้เฮ้ย
หน้าก็ว่าโอ้ไม่สั่งไม่แต่ขี้เยื่อ
อ๋อไม่ฉันจะทำให้เธอดูดูนะจ๊ะ อ๋อ
กินเลยกะ <laughs>
ไปเรื่อยๆ
ไว้ตกใจ จะกินอย่างกันสองคนนี่นะเราไปลงคลิปให้แต่แอดบอก
หาหูกูนะ น้องฟู
อีแต่แอดคือโบมาจะเถือ
อืม
หาลุงว่าไปแล้วไปแล้ว แล้วเราคนมา
ปลา
มันมีแบบหอยเลย ตัวอะไรเนี่ย
อะไรบาดตีนก็ไม่รู้นี่นะ อุ้ยปลาปลา
คนมาน้ำหลัก
จ้ะสองคนเด้อจับกุ้งมือนี่ เรื่องของหนึ่งเข้าใจขึ้น
คอกน้อย
ของน้อยจับก็ไม่ได้ทุกปี จับกุ้งก็ไม่เป็น
ว่าปลาไปโป้ไปโป้ปลา
เอาปลาเมื่อแล้วมันตายแล้ววะ
ปลาขับโขง ว้ายคนจะได้ขับโค้งเราไปเลยขับโค้ง
แน่น
อ่าอันนี้ปลาอย่าง
ปลาดุกหรือเปล่า
ปลาอะไรนะป้าไหม
อันอ๋อนั่นคนนี้งาน
ปลาเข็ง
โอ้ โหจับปลาเข็งไม่เป็นกันเลยนะ
หนูก็จับไม่เป็นนะ
หนึ่งสอง
นี่
สองคนนี่ไหม
<laughs> เรียบร้อย
ให้ยังกันก็ไม่รู้เปล่า
ในนี้ก็มีนะเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้มันไปไหนแล้ว
เออโหต้องเอาหา
อืม
ตั้งไว้เฉพาะคนก็
ตายย่างอันเนี้ย
มาเล่นด้วยสองคนอยู่นี่นะ
เล่นอะไร
โอ้โหนะ
จับปลาไม่ได้บอกไว้วะ
อืม
จับ
อย่างรถ
เออ
ไม่เน้นปลา
จับปลาไม่ถูกปลาเลย
อุ้ยทำไมตัวนี้พวงหลองแล้วนี่
จับปลาก็ไม่โดนปลาอยู่
ฮะ
ของ
ไม่เอาของอยู่บ่ ซิลแลกกู
เออไม่แต่ปลาซิวเด้อนี่บ่ได้มีกุ้งเด้อ
บอกยา
กุ้งละข้องน้อยๆผู้บ่เคิงจะเทื่อเขาจะหึง
แล้วก็ได้ครอบครัวแล้ว
แลกกับปลาใหม่นี่
เลขกันเด้อ
เออ
นับแบ่งกันเอาเด้อบัดนี้ ที่นับตัวแบ่งเอาแล้วบัดนี้ ซอยแล้ว มันจะซื้อช่วยเลย
ล้มเด้อ ป้าใหม่จับยังไง หนูนะจับได้แต่ปลา
ต้องไง ต้องให้มันอยู่น้ำใสๆนี่ นี่นี่นี่กุ้งทั้งนั้นนี่ โอ้ยจับกูบ่ได้เฮ้ย
หน้าก็ว่าโอ้ไม่สั่งไม่แต่ขี้เยื่อ
อ๋อไม่ฉันจะทำให้เธอดูดูนะจ๊ะ อ๋อ
กินเลยกะ <laughs>
ไว้ตกใจ จะกินอย่างกันสองคนนี่นะเราไปลงคลิปให้แต่แอดบอก
หาหูกูนะ น้องฟู
อีแต่แอดคือโบมาจะเถือ
อืม
หาลุงว่าไปแล้วไปแล้วแล้วเราคนมา
ปลา
มันมีแบบหอยเลย ตัวอะไรเนี่ย
อะไรบาดตีนก็ไม่รู้นี่นะ อุ้ยปลาปลา
จ้ะสองคนเด้อจับกุ้งมือนี่ เรื่องของหนึ่งเข้าใจขึ้น
คอกน้อย
ของน้อยจับก็ไม่ได้ทุกปี จับกุ้งก็ไม่เป็น
ว่าปลาไปโป้ไปโป้ปลา
เอาปลาเมื่อแล้วมันตายแล้ววะ
ปลาขับโขง ว้ายคนจะได้ขับโค้งเราไปเลยขับโค้ง
ให้ออยจับ
ให้อ้อยนี่นะจับ เดี๋ยวให้ผู้ชายให้ลงมาจับปะอิม สิได้พะคอค่ะ
ไปปิด ไปปิดแยงปิดอันนะปิด
ไม่ได้ทางนี้ของคน
สปิดแดงแดงฮะสีแดงฮะนะเห็นว่าสวิตสีแดงฮะปิดนะแม่
ใช่
สีแดงเห็นว่าปุ่มนะฮันฮะ
สีดำ
ปิดคันใดสีแดงฮะ
นี่ก็ไม่ต้องพิษ
บ่จักมุนจักปิดท่านี่โอ้โห
ใส่ภาษาอีลู
พ่อพ่อปลาคอผูผู
ใส่
ไปปิดให้ในเอิร์ธไปปิดในเครื่องสี
โอ้เห็นแล้ว
กู
ดับฉันสีนอกค่ะ สวิตสีแดง
ป้าใหม่จะจับเป็นกะ
เป็นเป็นเธอคอยดูฝีมือฉันนะ
ได้เลยค่ะอู้ตัวบักใหญ่นึง
เธอจับข้องทำไมดี
มาเลย
เครื่องสีนอกนะ
มาเลยค่ะ
ไปไปรับให้ได้ทำวัน
<laughs> ไปแล้ว
สวิตสีแดงไปกับมุดเต้มันพุกพิษวิทยุนะไปนะแม่โอ้ย
ก็บอกพูด
อุ้ยไปแล้ว <laughs> อืม
ไล่เอาบ่จับไม่ได้ไล่เอาเด้อ
<laughs>
เอาเด้อแม่สวิงอ่ะ
โอ้มันพก
เอ้ยมาเอ้
มามาหันอา
ย
เฮ้
ปาก
<laughs>
เด็กน้อย ไอ้จังกัน
มวนกรุบ
มันกุ้มมันไม่ได้เลยบ่จ้ะ
เดี๋ยวท่านพูดไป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 จะไม่ไหว
เย้
โอ
ตบ้มือให้เรานะเก่งเก่งเก่งวันนี้
อันมากระทันเขาเก็บมือไปเยี่ยมมะนาวมาเอาใส่ตู้เย็นเปิดไว้ฮะเลยมันก็ละลายมาแล้วน้ำแข็งเฮ้ย
ได้หลายเลยเห็นบ่ดิ
ไหนป้าไหม
มันเยอะแยะเลยนี่มันลอยมาแล้วดังกุ้งนี่เอาเอา
โอ้ คุณอ่ะ
มีแต่ขี้เหงื่ออันนี้
ถ้าลึก
เอาให้เจอมีแต่ขี้เหงื่อ
ไม่เออไอ้มุกว่าปลาหาปลาน้อยเองดิ เอาเข้าตู้เย็นไว้เหือมไรจ้ะ
หาก็เอาใส่เข้าตู้เย็น นี่มันพัดกิน
แม่บอกปลาใหญ่ตู้เย็นนี่ปลาคั่วปลาน้อย
กับข้าวตะเลินวันนี้พอ
ได้กับข้าวแล้วไม่ต้องซื้อ
ได้กับข้าวแล้วซื้อคือเก่า
พอเอ็กไปเมื่อคนเจ้าเก็บเถอะ
ซื้อเหมือนเดิม
เอาไปยัง
กุ้งครับพี่น้องปุ่นนะ
แม่ความเน่าเดี๋ยวมันมืดแล้วยาเอ้ย
เมื่อคั่วปลาเท่ากันจ้ะ
กันนั้นเนี่ยปะ เมื่อหยุด เพื่อแล้ว
แม่เอ็มตัวเอาอยู่ดีแล้วตัวเองเมื่อก่อนเด้อ เอาบ่ได้ก็จะน้องยังบ่ได้มือปลายังลายอยู่
หากยังไม่ได้เมื่อป้าเอม
อืมอยู่ด้วยกันนี่แหละเก็บกุ้ง
ตัวยังบ่ได้มือตัวเองสิเมื่อคั่วปลาฮะ
ฮะ น้อยยังพันได้เต็มของอยู่ แต่พูดกับพี่อ้อย
เอาเต็มของก่อน
ก็ได้แล้วกุ้งลาย
เบิดมือกับเต็มเฮา
กุ้งบ่ได้มีเด้อมีแต่ปลาซิว
โอ้ทางนี้ผมไม่ได้อึดปุ่นนะ
โอ้ยของก็บ่ติ
ข้องอยู่ตรงไหนวะจะคุ้มกันสองคนนี่นะ ก็ให้ข้องของพันได้เต็มทุกเทื่อนี่เห็นบ่
นี่นี่ครับทุกคนกุ้ง
เอากูสาวของน้อยให้ยังบ่ติ
โอ้ยนี่กุ้งตัวบักใหญ่
อืม
กุ้งเต้น
เบิ่งเบิ่งง่าจะเอานี่มันสมาของแต่ง่าแท้ มันอยู่บงใด ไม่เอื้อเขาจะไปล้างที่ไหนโอ้ยมันดีซะอ่ะ
กระโดดลงเลย
เออผู้ใดที่ลงไปสา นะ
ไปได้มือเครื่องมือมาแล้ว โอ้ยไม่ได้
ไอ้ที่ตมเห็นไหมนี่จะทำให้ดูมันน่ะ
สภาพ อืมไปปะไหม
เด็กดีสองคน
อีนางหมักเด้อมันตากผ้าแล้วห้องมันเด้อเอิงเด้อ มันซักผ้าอยู่
ไปเจ้า
บอกแล้วมันสิห้องได้บ่อยู่คนละห้องเลยให้เองห้องก็ได้ มันว่ามันสิมานั่นดิ
<laughs> ได้ก่อน ปลาได้บักหลายมาเลย
สองคนนี่ไหมหัวเต็มตะส่วน
เขาเมื่อจะเก็บเอาไม่เอง ไม่เอง เก็บเอาซื้อเขาก็เศร้าบ้ากัน
น้ำลึกตรงนี้
มันเหมือนจะง่ายเนอะแต่ก็ไม่ง่ายไหม
เนาะ
นู่น ฝั่งนู้น
ปลาข้าวโพงค่ะ
มันลึก
ปลาขาวมนบ่มีบ่พ่อเอ๋ทั้งน่ะ
เอาไป โอ้โหแล้ว หัวดี นี่มันเป็น กุ้งร้อยหัวอยู่นี่
อืมกุ้งลอยหัว จับดีกว่า
อืมไม่ได้เลย อุ้ยลึกมากลึก
ที่ฉันว่ามันลึก
ครึ่งขาน
มันโล่งใช่ได้นะ
อืม
มึงไม่ใส่ต้องกล้องอยู่นะ
หอยครับทุกคน
วันน้ำลงมาถ้าเบิ่งมันขึ้นน้ำหนัก
โอ้ย ขี้ตม โอ้โห
ต้องเฮ็ดลองลงไปให้เรา
เนาะ
เฮ็ดลองให้เด้อ มา ไปแล้วบอก ให้ไปรับมันมาเลย ไปรับคนเดียวเลย มา
อืม
มาอยู่แล้วมาพาแม่งสุด
อืม อ่ะรอบสองครับพี่น้อง
ไปไหนละมัด
อืม นะ เตรียมของแล้วก็ปลาอีกอันนี้ เอาไปล้าง นี่นะครับ โอ้โหแล้วก็กุ้ง อันนี้กำลังล้างนะครับ ขอตัวไปทำก่อนนะครับ